เดี๋ยวเดี๋ยวเยอะไหม
พี่ผมวอสิบอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเยอะไหมเยอะไหมผึ้งเยอะไหม
เรียกคนมาช่วยก่อน ว่าน่าจะแค่แค่พาออกไปก็พอแล้วล่ะ ครับครับ เพราะว่า มันสู้คนเดียวมาสองรอบแล้ว
โหเป็นตอตอนี่เลยเหรอ แล้วเราเอาไงอ่ะมือหนีบออก
ตอนเที่ยวแรกผมไม่ได้ใส่เสื้อผมวิ่งตัวเปล่าไป
อันนี้เหล็กในมันเหรอ แล้วทำไมพูดไปขนลุกไปล่ะเนี่ย
ก็คือมันเจอเหตุการณ์แบบเจอเหตุการณ์แบบวิ่งหนีคนเดียว เยอะอยู่ตอนนั้นมันเต็มเลยต่อยเราไม่ คุณหมอเขาก็ให้ยาแก้ปวดเออมันอยู่ได้ก็เพราะยาแก้ปวดนี่แหละ
ไม่ใช่พี่ต้องไอ้นี่หรือเปล่า
เออตรงนั้นน่ะเกิดเลยเนี่ย
ไหนอะ ก็คือก่อไฟตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ละ
ไม้ดุ้นนี้เหรอ
รุ่นนี้แล้วก็มันมีรุ่นนี้
อืม
มันมีไม้มันมีมันมี มันก็มาลุมลุมลุมอะไรของผมทันทีเลย
อืม
รอบแรกรอบแรก กลับมารอบสองก็โดนอีก
อืม
กลับมารอบสาม นี่แหละผมก็เลยกางมุ้ง กางมุ้งนึกว่ามันจะจบ เนี่ยพี่ผมก็นั่งอยู่ในนี้
อืม
พอเริ่มมาเยอะหน่อยผมก็ออกไปกลางตรงกลาง
อืม
กลางลานตรงนี้
อืม
อ่าพอมาเยอะอีกผมก็เดินออกไปปากซอยเพื่อเริ่มที่จะขอความช่วยเหลือละ
ไอตอนวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือผึ้งตามป่ะ
ตามอยู่แล้วตอนนั้นตามเยอะ
อืมเยอะไหม
นี่คือรอบที่สามเนี่ยตามเยอะแล้วมาเต็มที่มาเต็มสเกลเลย
อืม อืม กี่ตัวประมาณ
ทั้งลังเลย
เป็นลังเลยเหรอ
ก็คือก็คือก็อาจจะมามันเหมือนมามันเรียกกันมาเนี่ย
อืมอืม
มาตัวสองตัวสามตัว
อ่า
ทีนี้ก็เป็นร้อย
อ่า